ถ้ายังรักษาศีลไม่ได้อย่าทิ้งการสวดมนต์เด็ดขาด เพราะการสวดมนต์จะช่วยพยุงชีวิตไม่ให้ตกต่ำ การที่จิตหนักแน่นไม่พอที่จะรักษาศีล คือการทำบาปที่จะต้องมีวิบากมาชดใช้แน่นอนนะคะ อย่างน้อยในวันที่ใจยังเข้มแข็งไม่พอ ก็ต้องหมั่นทำบุญกุศลหนุนชีวิต การสวดมนต์จะช่วยให้จิตไม่หลุดไปจากความดี สวดทุกวันทุกวันแล้วจิตจะตื่นขึ้นมาอยากรักษาศีลได้สักที บทสวดที่แนะนำที่จะช่วยให้จิตเข้มแข็งขึ้นและมีพลังปกปักรักษาคือพระคาถาชินบัญชร การสวดมนต์นั่นคือการแปลงกระแสจิต ผ่านเสียง แล้วก็มีกระแสของพระรัตนตรัยคือบทสวดมนต์นั้นเป็นสะพานเชื่อมให้กลายเป็นกระแสกุศล กลายเป็นคลื่นพลังงานบวกที่มีพลังสูงมาก ซึ่งการสวดมนต์เนี่ยนอกจากจะทำให้จิตสงบแล้วยังเป็นการส่งพลังบุญไปยังผู้ที่เราอยากจะสวดมนต์ให้หรือให้กับตัวเราเอง เหมือนตัวเรานั้นเป็นสถานี แล้วเราก็ส่ง กระแสไปส่งพลังงานอันนี้ ไปสู่ที่ที่เราปรารถนา เช่นไปสู่บุคคลที่เรารัก หรือแม้ถ้าเป็นการสวดให้เราเอง ให้ตัวเราเองเนี่ย ก็เท่ากับว่าตัวเรานั้นเพิ่มพลังกุศล แทนที่จะให้ตนนั้นติดจมอยู่กับพลังลบ เช่นพลังของความมืดบอด ความโกรธแค้น ความชิงชัง เราก็ตั้งจิตของตัวเองรับพลังกุศล ด้วยการวันหนึ่งสวดมนต์สัก 15 นาที หรือถ้าปฏิบัติภาวนาได้วันละ 15 นาที หรือครึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดี จากชีวิตที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เราตัดขาดทุกอย่างแล้วให้เวลานั้นเป็นเวลาของการสร้างพลังบุญกุศล กระแสพลังงานที่เป็นมิติทิพย์เนี่ยก็จะหนุนส่งทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขมีความเจริญ